โฆษกกองทัพบกชี้ กันจอมพลัง เปิดเสียงผีไม่ได้บังคับให้ฟัง ไม่ผิดกฎหมาย ทรมาน แต่เขมรทั้งปลุกระดมยั่วยุทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทย พลตรีวินธัยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยถึงความคืบหน้าของสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในประเด็นสำคัญต่างๆดังนี้ 1. ประเด็นปัญหาชาวกัมพูชารุกล้ำดินแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วยังไม่พบความพยายามที่จะช่วยแก้ปัญหาใดๆจากฝ่ายกัมพูชาแม้ว่าจะได้มีการเห็นชอบร่วมกันไว้แล้วในเบื้องต้นผ่านเวทีการประชุมในระดับทวิภาคีในหลายครั้งที่ผ่านมาแต่กลับพบแต่เพียงความพยายามอย่างไม่ลดละที่จะใช้มวลชนจัดตั้งซึ่งมีทั้งเด็กสตรีผู้สูงอายุและพระภิกษุสงฆ์ซึ่งไม่ใช่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงมารวมตัวกันในลักษณะการจัดฉากขึ้นมาเพื่อจะนำภาพที่ได้ไปใช้ในการสื่อสารเพื่อให้มีผลในทางต่างประเทศล่าสุดพบมีการพาสื่อมวลชนลงไปสัมภาษณ์ชาวบ้านกัมพูชาที่มารวมตัวกันในเต็นท์อ้างว่าเป็นเหยื่อหรือผู้ได้รับผลกระทบพร้อมนำคณะผู้สังเกตการ IoT ฝั่งกัมพูชามาลงพื้นที่รอบดึกโดยไม่ได้มีการประสานฝ่ายไทยล่วงหน้าเพื่อลงพื้นที่มาเก็บภาพบรรยากาศที่ฝ่ายกัมพูชาได้มีการจัดฉากไว้ล่วงหน้าเป็นการสะท้อนถึงกัมพูชาพยายามบิดเบือนความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นับเป็นความไม่จริงใจต่อการแก้ปัญหาร่วมกัน 2. ประเด็นเรื่องการใช้เครื่องขยายเสียงในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วอย่างที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยซึ่งฝ่ายกัมพูชาบุกรุกเข้ามาสร้างความขัดแย้งและยั่วยุฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนไทยได้รับผลกระทบและเกิดความไม่พอใจจำนวนมากหากเป็นกรณีฝ่ายรัฐมีการใช้เครื่องขยายเสียงปฏิบัติการแทนการใช้กำลังเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัฐนั้นยังคงมีใช้กันในหลายประเทศซึ่งถือเป็นเครื่องมือเริ่มต้นที่จะส่งผลให้เกิดอันตรายน้อยที่สุดก่อนโดยเฉพาะกับผู้ที่กระทำผิดกฎหมายส่วนในกรณีของฝ่ายพลเรือนอย่างคุณกันจอมพลังที่เปิดซาวเสียงต่างๆและสารคดีประวัติศาสตร์น่าจะเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจของประชาชนไทยที่มีต่อการรุกล้ำอธิปไตยของชาวกัมพูชาในบริเวณนั้นซึ่งต่างจากท่าทีความไม่พอใจของผู้ชุมนุมฝ่ายกัมพูชาที่มีลักษณะรุนแรงก้าวร้าวถือไม้ขนาดใหญ่เป็นสิ่งเทียมอาวุธมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจของไทยจนได้รับบาดเจ็บแม้ว่าคุณกันจอมพลังอาจจะต้องการให้มีผลกระทบต่อผู้กระทำผิดกฎหมายที่รุกล้ำดินแดนไทยอยู่โดยมองว่าตามรูปการแล้วยังไม่ใช่ในลักษณะของการบังคับให้ฟังเพื่อการทรมานเพราะผู้ที่ได้ยินเสียงอันไม่พึงประสงค์เหล่านั้นยังสามารถปฏิเสธการได้ยินได้ฟังเหล่านั้นได้ด้วยการพาเอาตัวเองออกไปจากจุดพื้นที่ที่มีปรากฏเสียงเหล่านั้นได้ทุกเวลาอีกทั้งคุณกันจอมพลังไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจึงไม่น่าจะเข้าข่ายการทรมานอย่างร้ายแรงตามกฎหมายทรมานอย่างที่มีการพูดถึงกันขอให้ประชาชนชาวไทยมีความหนักแน่นไม่ตกเป็นเครื่องมือของการปลุกปั่นชี้นำข่าวสารที่เกินจริงจากฝ่ายกัมพูชาที่มีเป้าหมายในการสร้างภาพว่าเป็นผู้ถูกกระทำเพื่อผลทางการเมืองและการสื่อสารระหว่างประเทศพร้อมกันนี้ขอให้คำนึงถึงพี่น้องคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมในหลายกรณี 3. ประเด็นเรื่องการเลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ระหว่างกองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 ของไทย กับกองกำลังภูมิภาคของกัมพูชาออกไปนั้น สาเหตุเกิดจากที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาไม่มีท่าทีและความจริงใจกับการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนตามที่ตกลงกันไว้ในการประชุม GBC โดยเฉพาะการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้ง รวมถึงยังพบการบิดเบือนข่าวสารและการยั่วยุต่อฝ่ายไทยในหลายกรณี สะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาไม่จริงใจในการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างแท้จริงทั้งนี้กองทัพบกยืนยันในการร่วมขับเคลื่อนทุกมาตรการภายใต้กรอบความร่วมมือ GBC และขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจในการดำเนินร่วมการอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทั้งสองประเทศ อันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนในอนาคต